ใช้มือนี่แหละเนาะ ไม่จะรดผักแต่ว่ามันพูดถึงมันเน่ามันก็กินได้เห็นไหมเราก็ตัดตรงนี้มันออกนี่ หรือว่าหนอนเจาะเราก็ตัดออกเห็นไหม เนื้อมันจะฉ่ำ หวานหวาน พูดอยู่โยกๆเนาะ พูดอยู่โยกๆว่า สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้ามาทำไมมาทำไมมาเข้าสวนตอนเย็นๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเดินไปข้างหลังนู่นไปดูผลไม้เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวก็จะมาเก็บมะเขือเทศเดี๋ยวก็จะรดน้ำผัก เนาะแต่ว่า ถ่ายคลิปไว้ก่อนนี่ก่อนที่จะเก็บ เนาะ มันอุ้ยนี่มันหมดไปเยอะแล้วเนาะเห็นไหมก็เก็บกินอยู่ทุกวันเนาะแต่ว่าตรงนี้เห็นมันสวยก็เลยมาเอามาอวด FC ถ่ายรูปให้ยายหน่อย เร็ว ดีๆดูดิอุ้ยสะออนไอ้พวกอันนี้ลูกเล็กมันไปหมดแล้วไปเดี๋ยวจะพาเข้าไป หาเก็บผลไม้ชิมก่อนไม่ได้เข้าสวน1 วัน เมื่อกี้พาชมแล้วแถวๆนี้เนี่ยจะพาเดินไปข้างหลังนู่น เนาะ น่าสะออนเนาะโอ้โห ดูดิดูดิ สีเหลืองใหญ่เกือบหมดแล้วนี่ เก็บกินเกือบหมดแล้ว มันสุกไม่ทัน พาชิมผลไม้นะคะมะเขือเทศนะคะเนี่ย ยายเป็นคนที่กินมะเขือเทศไม่ชอบกินและกินไม่เป็นพอมาปลูกเอง อันนี้อร่อย สีเหลือง มันไม่ค่อยเหม็นเขียว เดินมาตรงนี้ก็ไม่เห็นบลูเบอรี่สุก แวะชิมบลูเบอรี่ก่อนนะคะบลูเบอรี่สุก นี่ มา แล้วยายจะเดินไป ด้านโน้นไปดูแบล็คเบอรี่ ไม่รู้มันสุกหรือยังเดี๋ยวยายจะไปเก็บมารวมกันได้พาดองเรา นะคะบลูเบอรี่ เปรี้ยวๆหวานๆเดี๋ยวจะหายายไม่บอกรสชาติ ผลไม้เมืองนอก มีแต่เปรี้ยวๆหวานๆทั้งนั้นแหละ บ้านเราก็สตรอเบอรี่นะ อย่างอื่นจะบอกเปรียบเทียบอย่างอื่นมันก็ ไม่ค่อยได้กินกันสตรอเบอรี่อาจจะเคยได้กินกันเนาะ นะคะ น่าจะ1 ทุ่มแล้วละมั้งเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยช่วงนี้ถ่ายคลิปถ่ายไปอย่างนี้แสงมันสวยเนาะ แต่ถ้าถ่ายไปด้านนู้นมันย้อนแสงมันก็จะไม่ค่อยสวย นี่พวกนี้กำลังกิน นี่นะคะ เก็บไปลูกหนึ่ง นี่เน่า โอ้ยยายไว้จะเก็บพรุนไปทำแช่อิ่มจะลองทำดู FC บอกยายยายก็จริงๆยายทำ YouTube ก็ดียายไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรภาษีภาษาอะไรกับเขาหรอก พอดี ทุกอย่างรู้จัก FC ทั้งนั้นแหละ FC บอกว่าให้ยายทำพรุนแช่อิ่มยายก็ไม่รู้จักหรอกพรุนแช่อิ่มมันเป็นยังไง นี่แมลงเจาะแล้วเดี๋ยวเน่าเดี๋ยวพาชิม ก็เปิด YouTube ดูเดี๋ยวยายจะไปลองทำดู นะ มันจะแก่แล้วไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า มันจะนิ่มแล้วอ่ะ ช้าไปนะเฮ้ยเริ่มเห็นเยอะแล้วเพื่อน เริ่มเห็นเยอะแล้วเห็นไหม นี่ มันเริ่มสีม่วงแล้วไง นี่ ตอนแรกมันสีเขียวมันมองไม่เห็นนี่ ต้นอื่นไม่ดก แปลกเนาะปกติถ้าดกก็ดกทุกอัน ปีนี้แปลก เฮ้ยนี่ ดูเอาเด้อ ดูก่อนนะพรุ่งนี้ มันจะทันหรือเปล่าเนี่ยเก็บเอาลูกแบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะลองดู จะมาลองเก็บไปแช่อิ่มดูนะคะ เก็บออกบ้างก่อนที่ มันจะหักกิ่ง แล้วเก็บไปชิมหน่อย เก็บชิมหน่อยมาก็ไม่มีกระเป๋ามา ไม่ได้เอากระเป๋ามา เก็บใส่อะไรล่ะเก็บใส่กระเป๋ากางเกง เอาไปไม่เยอะหรอก 2-3 ลูก นี่ขนาดนี้เดี๋ยวไปเก็บไปแช่อิ่มลองดู นี่แอปเปิลดู เน่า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  อยากจะเก็บไปชิม สักลูก โอ้ยยังไม่ถึงต้นแบล็คเบอรี่เลย <laughs> ยังไม่ถึงต้นแบล็คเบอรี่โอ้ย มือทางมือซ้ายทางมือขวาเลยเพื่อนๆเอ้ย <laughs> ทางมือซ้ายโอ้ยลูกใหญ่ลูกใหญ่โอ้ยวันนั้นมาอะไรมาได้เห็นเปล่าลูกใหญ่ๆเอ้ยวันนั้นนู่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 น มัวแต่ดูด้านนี้เห็นด้านนี้ดก หมดคิดว่าวันนั้นถ่ายที่ด้านนี้นู่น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 ด้านนู้นเดี๋ยวพาไปดูด้วย นี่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 เฮ้ยลูกนี้เน่าแล้วเนี่ย เด็ดออกเด็ดออก โอ้ยหาชัย วันลูกใหญ่ร่วงเสียดายเด้ เฮ้ยนี่ ลูกใหญ่ร่วงเอาไปด้วย เก็บลูกเน่าทิ้งลูกใหญ่ร่วงว้า ดูเอาเพื่อนๆอู้ กิ่งนี้ดกมากเลยห้ามหักเด้อ เนี่ยทำ background ได้เลยอ่อนเตี้ยๆอย่างเงี้ย มาเอา background ของใหญ่ background พอมันเตี้ยกิ่งเตี้ยๆแฟนยายส่วนมากแกตัดทิ้งหมดปีที่แล้วยายยังแบบว่า มาถ่ายให้ FC นั่งถ่ายกินนู่นกินนี่เนาะ มันเตี้ยดีอันนี้ ทีนี้แฟนยายตัดทิ้งหมด ไอ้ที่ว่าเตี้ยๆเนาะ ดูดิ ดูดิดูดิ เนี่ยตรงเนี้ยถ้าใครได้ดูต้นเนี้ยที่ตอนหิมะตกแล้วมันยังเหลือเต็มเลยคือต้นนี้นะ ยายมานั่งกินตรงนี้เห็นไหมแฟนยายตัดกิ่งออกหมดเลย ไงแบล็คเบอรี่เขาตัดข้าวสาลีออกแล้วโอ้สุกแล้วสุกแล้วเพื่อนๆ นี่ไง โอ้วันนี้ก็ไม่ได้เก็บหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้พาเก็บแล้วกันเนาะมันเนี่ย คือเนี่ยยายต้องมาถอนตำแยออก นี่ไงสุกแล้ว ไม่ใช่อะไรหรอกนี่ข้างนอกยายจะดูข้างนอกเพราะว่าเขาตัดข้าวสาลีออกแล้วเมื่อวาน จะไปเก็บข้างด้านนอก ด้านนอกเป็นยังไงบ้างไม่รู้เดี๋ยวพาไปดู เนาะเนี่ย เขาตัดออกเมื่อวาน เขียวๆนู้นคือข้าวโพดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพาเก็บวันนี้ไม่ได้แล้ววันนี้ไปเก็บแต่มะเขือเทศรดน้ำผักพอ นี่ตำแยต้องใส่ถุงมือมาถอนตำแยออกก่อน มันก็เริ่มสุกแล้วนายยายเก็บได้พรุ่งนี้ พาไปดองเหล้าเดี๋ยวพาเก็บดองเหล้าเลยพรุ่งนี้ เนาะ กรองเหล้าเชอรี่ออก กรองเหล้าเชอรี่ออกก็เอานี้ดองพอดีเลย ลูกอันนี้ยายสงสัยไม่ได้กินละมั้งเพื่อนๆดู อันนั้นมาก็เน่าไอ้นั้นมาก็เน่า สุกมาก็เน่าสุกมาก็เน่านี่ เน่าแล้วหนอนขึ้นอีกต่างหากนี่ เนี่ย ดกดกแต่เน่าหมด ดูดิ <laughs> นี่เน่าทั้งพวงเลยดู เอ้ย เดี๋ยวพวกนี้นี่อันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ดูดิมันเป็นอะไรนู่นปกติก็ไม่เคยเห็นเน่าขนาดนี้นะ เอ้ย ต้นโน้นต้นนี้วันก่อนที่พามาเก็บสีม่วงไม่เน่าเลย ไม่มีหนอนด้วย นะ อันนี้ก็ ไม่เน่าแต่นกจัดการไปแล้วนกหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ นี่พรุนหวานเจี๊ยบหวานเหมือนอ้อยดูท่าทางมันจะสุกแล้วเพื่อนๆเดี๋ยว เฮ้ยสุกแล้วเฮ้ย ไวมากเลยอ่ะเพื่อนๆดูดิ ไวมากเลยโอ้ยวันนั้นไม่สุกวันที่เพื่อนยายมา ยายไม่ได้แวะมาดูด้วยแหละเดินแต่อีกข้างนึง เฮ้ย เฮ้ย สุกเยอะมากแล้วไม่มีอะไรใส่อ่ะเพื่อนๆมีแต่กิ่งนี้กิ่งเดียวแหละที่ติด อันอื่นมันไม่ติด นี่ พรุนหวานเจี๊ยบนะคะอันนี้หวานเจี๊ยบเหมือนน้ำอ้อยเลยเหมือนอ้อยเลยนะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ให้ดูสภาพยาย ดูสภาพยายนะคะอันนี้แบบไม่ได้ตั้งใจ กระเป๋ากางเกง กระเป๋ากางเกง <laughs> นึกภาพเอาแล้วกันนะคะเพื่อนๆนี่ กระเป๋ากางเกง2 อัน ดูเอา <laughs> นึกภาพเอาไปเดี๋ยวแค่นี้เดี๋ยวกลับกล้องก่อน แบบมาแบบว่ามันไม่ได้ตั้งใจเลยนะเพื่อนๆก็เมื่อวานซืนน่ะเนาะเมื่อวานซืนยายก็เดินเก็บผลไม้กับเพื่อนยาย ไม่น่าเชื่ออากาศมันร้อนมั้งแบบว่า มันก็ แค่พา FC ว่าจะไปดูแบล็คเบอรี่เนาะ มันก็พากัน สุกตามกันเลย นี่เห็นไหมเจออีกแล้วดกก็จริงนี่ อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเน่า ยังแข็งอยู่มันจิกได้ยังไงเนี่ยดูเพื่อนๆนี่น่าเสียดายมากๆเลยแล้วก็เน่า ผลสุดท้ายยายไม่ได้กินหรอก เนี่ย ผลสุดท้ายยายไม่ได้กินหรอกพวกนี้ ได้กินอยู่ลูกสองลูก เนอะ ไปเพื่อนๆไม่รู้ว่ามันอันนั้นแค่ไหนแล้วนี่ มาจะชิมอันนี้ให้ดูหน่อยนึงเนี่ยไอเนี่ยนะที่ยายว่าหวานเหมือนอ้อยแต่ว่ามันเน่าหมดเลยอ่ะเพื่อนๆดูดิ ไม่มีมีดมาตัดให้ดูเลย ใช้มือนี่แหละเนาะ จะรดผักแต่ว่ามันพูดถึงมันเน่ามันก็กินได้เห็นไหมเราก็ตัดตรงนี้มันออกนี่ หรือว่าหนอนเจาะเราก็ตัดออกเห็นไหม เนื้อมันจะฉ่ำ หวานหวาน พูดอยู่โยกๆเนาะ พูดอยู่โยกๆว่า ผลไม้เมืองนอกมีแต่ไม่มีอันไหนเลยที่ว่า ไม่เปรี้ยวหวานอันนี้อย่างเดียวแหละที่ว่า หวานหวานปลาแรมปลาแรมเลย แต่ว่าถ้ามันไม่สุกมากมันก็ ออกรส เปรี้ยวนิดนึงแต่ถ้ามันสุกมากนะ หวานเหมือนอะไรดีนะ ลำไย <laughs> ลำไยอ้อยอ้อย แต่ว่ามันอร่อยกว่าอ้อยนิดนึง อ้อยมันหวานเจี๊ยบไปเลยเนาะอันนี้ก็เจี๊ยบอยู่แต่ว่าถ้ามันยังไม่สุกมากมันติดเปรี้ยวปลาแรมติดเปรี้ยวนิดนึงอร่อยอยู่นะ นั่นแหละ เอาไปไว้ยายกินเมื่อกี้กินไม่ได้ถ่ายคลิปหรอกนั่งกินตรงนั้นเอาไปไว้เลือกอันดีๆไว้ให้แฟนยาย3 ลูก ปีนี้ติดลูกแต่ตรงที่ยายเก็บแค่นั้นแหละต้นใหญ่นะแต่ว่าไม่ติดปีนี้ไม่ค่อยติดเยอะเนาะ ว่าจะพาชิมอยู่แต่ว่ามัน ยายไม่ได้เอามีดมาตัดเนาะเหมือนตัวนี้เนาะเห็นไหมเนาะ กัดตรงนี้ชิมหน่อยมัน ไม่ได้ตั้งใจเนาะ อันนี้นะ ลูกแพร ตอนนี้รสชาติจะ คล้ายๆฝรั่ง คล้ายๆฝรั่ง มีมานะไม่ใช่ว่าไม่มีมานะ <laughs> เดี๋ยววันหลังก่อนเด้อ จะพานั่งชิม อันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวรดน้ำผัก เราก็เข้าบ้านมืดแล้ว ไป มะเขือเทศ ไม่ได้เก็บอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บมาพรุ่งนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า มาเก็บแล้วก็พาทำไปเลยเนาะ เก็บแล้วก็พาไปทำตากแห้งเลยพรุ่งนี้ <laughs> ผลัดวันประกันรุ่งเข้าไป ที่เก็บมา เดี๋ยวกินต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพาชิม นี่อันลูกใหญ่นี่ แต่ลูกใหญ่นี่ถ้ามันยังไม่สุกมันก็รสชาติอีกต่างหากนะส่วนอันนี้ถ้ายังไม่สุกไอ้ที่หวานเจี๊ยบออกฝาดเนี่ย ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวอยู่เปรี้ยวนิดๆแต่ไม่เปรี้ยวมากแต่ว่าอย่างพรุนตัวเนี้ยนี่พรุนทั้งนั้นแหละตระกูลพรุนไอ้ตัวนี้ถ้าไม่สุกเปรี้ยว ตัวนี้ไม่สุกก็เปรี้ยว แต่ตัวหวานเจี๊ยบนี่ไม่สุกออกฝาด เปรี้ยวๆฝาดๆแต่จะออกฝาดมากกว่า อะไรโอ้ยเดี๋ยวต้องไปจดไว้ก่อนเดี๋ยวลืม อันนี้พรุ่งนี้ เก็บแช่อิ่มพรุ่งนี้หรือวันไหนเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวลืมเก็บแช่อิ่ม แล้วก็มะเขือเทศตากแห้งแล้วก็แบล็คเบอร์รี่ทำเหล้า3อย่างอย่าลืมบอกยายนะพรุ่งนี้นะ ไปวันนี้แค่นี้แหละบ๊ายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆบ๊ายบาย